มาครับ <coughs> ห่างหายกันไปนานนะครับติดภารกิจติดธุระ ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ นะฮะ คำเตือนครับทุกท่านกำลังรับชมอยู่กับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับเนาะ <coughs> เมื่อกี้ก็ไปสรุปในส่วนของเลขท้าย2ตัวหรือที่เรียกว่า2ตัวล่างมาเรียบร้อยนะ คำเตือนรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆ เน็ตก็ไม่ดีอะไรเนี่ย มา คน นี่คือการวิเคราะห์เลขมงคลในส่วนของเลขมงคลฮานอยประจำวันที่ 17 สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับออก 17 พอดีครับ แล้วก็ <coughs> พักบ้างนะครับทุกคนนะผมเป็นห่วงนะครับทุกท่านนะครับ โชคดีมันไม่ได้เกิดขึ้นในทุกๆวันนะครับถ้าเราโชคดีปุ๊บวันนี้นะครับวันต่อไปเราก็อาจจะพักนะครับโชคดีวันนี้วันต่อไปเราก็อาจจะพักแบบนี้นะครับหรือโชคดี3วัน2วันพักสัก1วันนะครับถ้าจะให้มันโชคดีทุกวันมันเป็นไปไม่ได้นะครับเหมือนชีวิตคนเรานะครับมีทุกข์มีสุขปะปนกันไปนะครับถ้ามีความสุขอย่างเดียวก็คงไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์จริงๆนะครับ <coughs> นะ <coughs> ของวันที่ 17 เนาะตรงกับ สลากไทย ที่ 17 มันออกจากตัวเดิมๆนะครับ 3พรุ่งนี้ <coughs> ต้องดูผลก่อน62เดี๋ยวนะ2 2 2 8 0 7พรุ่งนี้มีพี่น้องครับ ฉะนั้น ผมก็จะ ติดเลขพี่น้องครับ <coughs> นี่ นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่ยังเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กราบขอประทานอภัยเนาะทุกคนทุกท่านที่ให้รอนะครับ มันติดธุระนะครับ บางทีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีไม่ได้มีทุกวันนะครับ ทุกคนจำไว้ เราไม่มีทางที่จะโชคดีทุกๆวัน โชคดีบ้าง แล้วก็พัก โชคดีบ้างพักนะครับ มันจะได้มีความสุขกัน โชคดีมีชัยครับ เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ